สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมนะครับทรงทวิกกี้นะครับเปิดหูสักครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็มีรากไซ
ค่ะ
ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
ทาวน์ค่ะ
ทาวอินทาวชื่อคุณอะไรครับ
ลำดวนค่ะ
คุณลำดวนอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามตัวเลขสวย เมื่อวานมาแปดสิบแข็งแรงเลย
ค่ะ
นี่แข็งแรงใช่ไหม
ค่ะ
ไปเปลี่ยนข้อ
แบบ ทำข้อเข่า
ไปทำข้อข้อเข่ามาเรียบร้อยแล้วไปเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมหรือเปลี่ยนเป็นอะไร
ค่ะ อืมเขาเรียกพรีเมียมแล้วอะไร
อ๋อเป็นทีเนียม
อ่า
เอาเป็นว่าหัวเข่าใหม่ ก็ดีไหม
ดีไม่มีปัญหาอะไร
ดีดีไม่เจ็บไม่ปวดนะ
อ่าไม่เจ็บไม่ปวด
ดีแล้วดีแล้ว ดู YouTube มานานยังครับเนี่ย
ดูมาหลายวันแล้ว
เหรอ
เออ
นอนไม่หลับเหรอ <laughs> แล้ว
เห็นทรงแบบสวยดีก็เออ
อ๋อครับ
ก็อยากจะมา
ลองดูบ้างนะ
ลองดูบ้าง
ครับผมจะตัดสองรอบนะวันจะตัดไว้ดัด
เออ
ผมลูกค้าก็ เป็นผมที่เส้นเล็กนะครับ มีเชื้อดัดมาดัดมาหลายเดือนแล้วใช่ไหม
หลายเดือนแล้วนานแล้ว
ครับนานแล้วผมผมมันยาวสามสี่นิ้วอ่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะตัด เผื่อดัดก่อนนะ
อ่า
นะครับ ก็ มีลงมาตัด ตัด วีมาลงมาข้างหน้าตัดหาไกลๆก่อน เสร็จแล้ว ผมยกผมขึ้นวีเข้าวีออก
ค่ะ
โน้มไปข้างหน้า
ค่ะ
ประมาณสัก ร้อยสามสิบห้าองศานะตัดให้เหลือประมาณหกนิ้วนะด้านหลัง
ค่ะ
จะทิ้งทุย
แล้วแต่
ไปทาวินเท้าได้
แล้วแต่อาจารย์แบบดูเหมาะๆไม่รับกันได้
จ้า จ้าจ้า ครับ
สวัสดีค่ะแล้วท่านไหนค่ะ
เคยดัดทีโอ้โหนานทีเกือบสองชั่วโมง
ครับถ้าผมมันหยิกยากอาจจะทิ้งระยะเวลาไว้เผื่อนิดนึง
โอ้ มาช่วยกันฟังเลยคะใช่ไหม
น้ำยาดัดมันจะทำงานแค่สี่ห้านาที
อ๋อชมรมความสุขอ๋อ ขายนัด ไม่ใช่ไม่ใช่หมู่ไม่ไม่ใช่หมู่บ้านซื่อสัตย์ค่ะมันเป็นมันเป็นซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะ อ่าพอเข้าแยกสามไปเนี่ยมันจะมีมันจะมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ขวามือ
โน้มไปข้างหน้าตัด
อ่าถึงแล้วโทรมา
เห็นตรงนั้นแบบได้เสยสวยดี
ครับ
ใช่พอดีพี่เข้าที่จอดรถเขาจอดตรงนั้นมันจะ
เรียกทรงอะไรเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
เป็นเป็นบ้านของเจ้าของ
ที่ให้ดู
อ๋อเป็นทรงทวิกกี้ครับลูกค้า
ข้างหน้าบ้านมันมันจะเขียนว่าหน้าหน้าบ้านก็จะเขียนว่าบ้านซื่อสัตย์หรือซื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ อ่าประมาณเก้าโมงครึ่งก็ได้
หยิบส้มมาตัด
ทันไหมแล้วแล้วกี่โมง อ๋อถ้างั้นพี่ต้องเข้ามาร้านก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองถึงแยกสามแล้วเป็นโทรมาแล้วกัน
ดึง โน้มมาข้างหน้าเลยเล็กน้อยแล้วตัดเลย
เดี๋ยวเดินไป ใช่ใช่พอดีพี่เปิดร้านเสริมสวยอยู่ปากซอยก่อนถึงแยกสามอ่ะ อ่าแต่ว่ารถอะมันจะจอดอยู่ที่แยกสาม น่าจะเคยไปไหมเพราะว่าพี่ก็ทำผมมา
ข้างหลังก็ตัดทิ้งไปก่อน
ปีนะ แล้วปีก่อนก็ถ่าย
ไปปลายนิดเดียว
เอออ่า จำไม่ได้ ได้แต่ขับขี่นี่คือใช้ของพี่หรือใช้ของพี่ผู้ชายเพราะว่ารถเป็น โอเค
คีบรถตัด
โอเคเดี๋ยวพี่เตรียมไว้ให้นะ จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดนะครับ
จ้า
เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ
จ้า
นี่เราเป็นผมที่ดัดเสร็จแล้ว
จ้า
ก็จะมีสปริงมากขึ้น อีกถึงโคนเลย เดี๋ยว จะ แบบผมขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกเก้าสิบองศาประมาณกลางใบหูแล้ว หวีลงมา
ค่ะ
ชั้นที่สอง หวีลงมาแล้วยก ประมาณกลางใบหูเหมือนกัน อันที่สามหวีลงมา ยกขึ้นไป กลางใบหู
ต้นคอไม่ต้องยาวมาก
จะทอยเอาสั้นๆเลยนะ
สั้นๆหน่อย
จะจัดการให้
ค่ะ
ได้สั้นขึ้น
สั้นเหมาะเหมาะ
ได้ครับ
เอาสั้นเหมาะเหมาะ
ได้ครับเดี๋ยวตัดสามรอบก็ได้ถ้ามันยังไม่สะใจ
ค่ะ
ตัดไปเรื่อยๆ
<laughs>
ช่างใหญ่ถนัดเลยตัดสั้นๆนะ
สั้นกลัวเดี๋ยวไม่รับกันนะ
ได้ครับจะมันเตลิด
อ่า
สวยเตลิด ดีลงมา ที่หนึ่งยกขึ้น กลางใบหูประมาณกลางใบหูยกขึ้นตัด หวีลงมาแล้วก็ตัด หวี ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ไป หวีลงมา ยกเก้าสิบองศาแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด หวีลงมาแล้วก็ตัด มา แล้วก็ยกทุยขึ้น ยก center ขึ้น ความยาวเท่าไหร่ สี่นิ้วครึ่งเกือบห้านิ้ว ผมยกเก้าสิบองศานะ ตัดเลย เดี๋ยวเยอะขึ้นไป ตัดเลย ตัดไป คีบแล้วก็ตัดเลย เห็นไหมเห็นความถี่ไหม คีบส้ม ยกห้าสิบองศาไล่ขึ้นไปเลย ตัดไปเลย เอาข้างหลังมันได้ก่อน ให้มันหมดก่อนนะข้างหลัง ตัด คีบลงมาตัด มีคีบลงมาแล้วตัด คีบลงมาแล้วตัด คีบลงมา ตัดส่วนที่มันเกินออก ด้านข้าง ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศาแล้วก็ตัด ให้มันอยู่ระดับกลางใบหูเลย กลางใบหู ยกขึ้นตัด ตัด ตัด บีมาข้างหน้าเลย บีมาข้างหน้าให้หมด ตัดประมาณพอดีคิ้วอ่ะ ตัดขึ้นไปเลย ตัดขึ้นไปเลย ขีด ขีดมา แล้วก็ตัด คีบลงมา สี่ภาคองศาแล้วตัดเก็บรายละเอียด เสร็จแล้วก็ ตัดแนวตั้ง ยกเลย เลยสามนิ้วตัดทิ้ง แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สองเลยนะ แถวที่สาม มองมาข้างหน้าเล็กน้อย มาคอนเน็กตรงส่วนด้านหลังก็เสร็จแล้ว มาดูฝั่งด้านขวา หยิบมาชั้นที่หนึ่ง คีบประมาณกลางใบหัวตัดเลย มีเชือก ตัด หวีลงมาสี่องศา คีบ เห็นนะคนอื่นเขาตัดแล้วเป็นไงมั่งรู้สึกเป็นไงมั่งลูกค้า
อ่า เห็นแล้วเขาตัดแล้วสวยเลย
เนี่ยแล้วคิดว่าตัวเองจะสวยไหม
อ่า ยังไม่ยังไม่รู้
รอดูนะ
ค่ะ เห็นเขาตัดอันทรงสวยๆนั่งมองดู
เดียวเลย
โดยมากอาจารย์ออกแบบให้เขาหรือว่าเขามาออกแบบ
fifty fifty คนละครึ่ง
อ๋อคนละครึ่ง
คนละครึ่งทางครับ
อ๋อ
ลูกค้าด้วยทั้งใหญ่ด้วย จะได้รับผิดชอบร่วมกันไง
อ๋อ
จะได้ไม่บ่นว่าสั้นว่ายาว ยีลงมาเนี่ย ตัด ยีลงมาก็ตัดเลย ยีลงมา เริ่มเล็ม นะ ด้านข้างก็ยกขึ้นมา เบอร์สามนี้ก็ตัดทิ้งแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม โน้มไปข้างหน้าแล้วก็ตัด แถวที่สี่ โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด โน้มเพื่อให้ข้างหลังมันยาวไว้ คีบแล้วตัด คีบแล้วตัด ยกขึ้น กี่นิ้วอ่ะประมาณสี่นิ้วนะ ถ้าสามนิ้วมันสั้นไป เดี๋ยวลูกค้าเอาไปม้วนอบม้วนใด หวีนมไปข้างหน้า ตัดปลายนิดเดียว เช็คก็หวีเสือมาหลังบ้านแล้วเช็คเลย หวีเข้าหวีออก ยกจังหวะสองเช็ค ไม่ไม่มีก็ตัด ยกขึ้นมาแล้วตัดตรงๆเลย ยก ไม่มีข้าม ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ยกตัด ยกลงตัด ยกขึ้น พับชดาแล้วตัด ชุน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  ด้านหลังพอไหมประมาณนี้
พอ
ท้ายทอยประมาณ
พอไหมค่ะ
เอาเอาบางกว่านี้ไหมท้ายทอย
นะ
เอาบางกว่านี้ไหมหรือชอบหนา
ให้ถอย เหรอ เอาบางแล้วหนาดี
อันนี้แม่แม่ถามลูกสาวใช่ไหม
อ่า
ถามลูกสาวเดี๋ยว
ถามช่างดูด้วย
แล้วท่านอยากสไลด์บางนิดนึงแล้วกันนิดหน่อยพอ
อ่า
ก็
แล้วแต่ช่างดูว่าสวย
อ่ะติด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 หน่อย ใช้ผมย้อนทิ้ง ปกติเสยขึ้นมาใช่ไหม ได้เสยหรือเป๋
สวย สวยสวยไปเป๋หน่อย
เสยเสยเป๋เป๋เป๋ทางขวาแล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
นะ
ประมาณนี้นะเลยประมาณนี้ปี
นะประมาณนะเปอร์เซ็นต์
ปีหน่อย
อืม
ใส่สเปรย์ได้ไหม
อ่านิดหน่อย
นิดหน่อย แล้วก็ตรวจสอบ
อืม
ผมที่อยู่หลังใบหูนะ
อืม
มันเหลือเห็นไหมถ้าไม่เอาหน้ากากออกมันมองไม่เห็น
ใช่
แล้วก็ตัดซะ ตัดซะ ตกแต่งมันไหนมันหนาก็เบสซิเซอร์ช่วยนิดนึง มันหนาเฉพาะจุดแล้วก็ตัดเฉพาะจุดไม่ได้ไปตัดทั้งหมด หนาก็ stroke cut เบาๆ ประมาณนี้ก็พอ ดึงลงมา เห็นมันเหลือไหมเนี่ยสามสามเส้นตรงนี้ เกิดจาก หน้ากากดึงไว้ เรารู้ปัญหาแล้วก็รีบลากออกมาสไลด์ แบบดูจอนซ้ายขวา มันเท่ากันแล้วก็ผ่าน ใช้งานลูกสาวเช็ดหน้าให้แม่
อ่า
มันจะมีน้ำหนักที่นุ่มนวล พอช่างใหญ่เช็ดให้น้ำหนักมือมันหนักไป แต่แม่เจ็บอีก ลูกสาวนี่ไหมเช็ดแล้วใส ครับแล้วก็ ตรงไหนที่มันหนาๆ ทุนทุน ทุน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  หลับตาไว้ฉีดสเปรย์ ตัวเราจะแยกไป ทางๆไว้ ชื่อทรง ทวิกกี้ ทุยกลางเรียกเป็นทรงเสยก็ได้ก็ไม่ได้ผิด มีสองชื่อเรียกไปเลย
อืม
เอาที่สบายใจ ดีขึ้น หลับตาไว้ไหม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่างใหญ่ด้วยนะ
จ้า อ่า
เพื่อเป็นกำลังใจ ส่งต่อความรู้นี้ ให้นักเรียนช่างรุ่นน้อง
ไม่ต้องแข็งมาก
รุ่นใหญ่รุ่นเก่า จะฉีดแค่นี้แหละ
ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเป็นไงครับด้านหลังเห็นไหมดูด้านหลัง
ค่ะ อ่า
โอเคไหมข้างหลัง
โอเคค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจ
สบายหัวไหมเนี่ย
สบาย <laughs> โล่งเลย
โล่งนะ ขอบคุณลูกสาวที่พามาด้วย
อ่า อืม
ถ้าไม่ได้ลูกสาวนี่ก็แย่เลย
อ่า
ไปเปลี่ยนหัวเข่ามาด้วย เดินเดินลำบาก ก็อยากจะแข็งก็ฉีดสเปรย์ล็อกให้มันแข็งแค่นั้นเอง นี่เราก็จัดทรงให้เข้ารูปเข้าทรง
อ่า
ง่ายๆ นะถ้าไม่ดัดก็ต้องใส่โฟม ไดแน่นๆอัดสเปรย์เยอะๆ
ขอใส่โฟม
ต้องอัดสเปรย์เยอะอัดสเปรย์อัดโฟมเยอะๆไดจัดทรงแต่ละครั้ง แต่อย่างเงี้ยมันง่ายเพราะมีเชื้อดัดมันก็จะไดยกโคนได้ง่ายนะ
อ่า
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะ
จ้า
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกินข้าวกินนอนหลับหลับลึกๆ
เช่นเดียวกัน ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหม กทม หาไม่ยากนะครับ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู สี่ เดินเข้าซอยไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือนะ ถ้านั่งรถเมล์นะครับ จะมีรถเมล์สาย หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าสองสอง แล้วก็ สามเก้า ผ่านนะครับ แล้วก็ ช่องทางติดต่อก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 Line แอดนะครับ at sign นะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ แฟนเพจกำเนิดซาลอน นะครับ ทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกช่องทาง นะครับ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube ต้องบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube กำเนิดซาลอน และ สอนตัดผมฟรีคีย์เวิร์ดสั้นๆนะ แล้วก็มี แฟนเพจกำเนิดซาลอนนะ วันนี้ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวัน วันนี้กลับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอก ผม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  ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เขาแล้วมันสาวไฮโซ ผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนแล่นแกละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าลุกเขาโคนตกผมมาทับผม ผมคนอีสาน ผมคนบ้านบ้านมาสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควาย ผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอด ผมรับมืดบอดเด่นยอดปั่นกินมีสินพอตัว แม่คุณคงกลัวนะไม่ช่วย